รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม
ครับเรียบร้อยดีนะครับ เรียบร้อยนะครับอืม เรียบร้อยนะครับ
เอาคุณตำรวจคุณตำรวจ
สวัสดีครับยาย
ช่วยยายด้วยจะช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้นครับคุณยาย
ยายโดนโจรจี้
โดนโจรจี้
ใช่แล้วไอ้โจรเนี่ยมันจี้เอากระเป๋าสร้อยแหวนนาฬิกาของยายเนี่ยไปหมดเลยจ้า
เอ้าคุณยายโดนจี้ที่ไหนครับ
ไอ้ตรงนู้นไหนตรงนู้นนะตรงนู้นนะ
โดนจี้ตรงนู้น
จ้า
แล้วตอนที่ยายโดนโจรมันจี้อ่ะยายได้ร้องให้คนมาช่วยเหลือไหมครับ
อืมตำรวจก็มันร้องไม่ได้
โจรมันขู่ยายไว้ใช่ไหม
เปล่า
เอ้าเปล่าแล้วทำไมยายไม่ร้องให้คนอื่นเขามาช่วยยายอะครับ
ก็เพราะในปากยายอ่ะมีฟันทองอีกตั้งสามสี่คืนยายร้องตะโกนไปมันงัดเอาฟันยายออกมา ยายจะทำยังไงอ่ะ นี่บาทแล้วก็ตั้งหลายหมื่น
ชุกชุมนะ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณตำรวจ
ครับ
ไอ้ที่แหว่งไปเนี่ยก็โดนเหมือนกันนะ
อ๋อครับเมื่อกี้เผลอหลับครับโจรมันเลยจี้ไปสักครึ่งซี่
ตำรวจก็ไม่เว้นนะโจรเนี่ย
ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดยพฤกษาคลินิก
กระเซากระเซิงมาถึง เอยชายป่า เอย ออง ดินเอยหายหน้า เอยไปไหน
องดินไปไหนนะ นัดมารอเองแท้ๆนี่ นี่ เขา นี่ต้นยางใหญ่ ส่วนนี้ก็เรา เราหมายถึงหญิง อองดินไปไหนนะ อองดิน
ทำไม ไม่มารับ ทำไม เอ่ย
จะ ไป
เอ่ย
ทางไหน
เอ่
ดีละเรา
หันมา เจรจาก่อนฮะ
อย่าออดนะ อ่อน แม่ตัวหอม จงยอมเขา
เมื่อไรแกจะเลิก ตามเรา
ชอบ ต้องตาม
เมื่อเราเอา ชีวิตแกได้ฮะ
เอ อ
องดิน
ยังไง ดี
จะโถยังไงดีแล้วก็ฆ่ามันสิ
อ่าก็ต้องอยู่แล้ว <laughs> จะหนีไปไหนไม่พ้นมือเราหรอก
เออ
แก แก แก
<laughs> สำเร็จสำเร็จ ในที่สุดก็มีคนจำข้าไม่ได้แล้ว
สมิงสินทู
อ้าว ก็ดันพูดซะดังก็จำเสียง
นี่แกมาถึงที่นี่เลยเหรอ
<laughs> ถึงที่ไหนฉันก็ไปถ้ามีแกอยู่ที่นั่น
อืม
เพราะฉันจะมาเอาชีวิตแก
ตอนตาย
ไม่นะ
หอมหอม
ไม่อะอองดินช่วยหญิงด้วย
โอ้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 
ไม่มีใครช่วยได้แล้ว
อองดินอองดินตอนนี้ดิ้นอยู่กับฝุ่นแล้วอองดินฮะมันโดนธนู sniper ของข้า
โอ้โหธนู sniper
นอนดิ้นปัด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 อยู่ที่ชายป่า
อองดิน
อองดินคลุกอยู่กับดินนั่น
ไอ้พวกแก
ไม่ต้องมาพูดพวกเรา ไม่ต้องให้มันพูดฆ่ามัน หยุดหยุด เฮ้ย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 
ไอ้นี่เป็นผู้ชายอะไรรู้ผู้หญิงเพียงคนเดียวบ้าป่ะเนี่ยฮะ
เอ้าไม่เคยเห็นหรือไงผู้ชายรุมผู้หญิงอะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ แล้วยอมจำนนแต่บัดนี้ ข้า กับไอ้ก้าน ได้ล้อมพวกเจ้าไว้หมดแล้ว
มาแค่สองตัวมาล้อมพวกเราตั้งสี่ตัว
มาล้อมพวกเราตั้งสี่คน
สี่คน
มาสองตัว
ท่านดาเผยกับในการน้อยพระชานา
วางอาวุธ จำนนข้า อย่าหลบหนี
พวกเรา จัดการ
ลองดูสิ
มันทันทีเฮ้ย
เข้ามาสิ
โอ้โหนี่
ข้าจะอัด ให้ราบ
ไอ้ไผ่เอ้ยแต่เชียร์ นายท่าน ในการเตะเป้า เอ้ยเข้าดังฉับ ไอ้ผิวเอ้ยเข้าขวางหน้า
ข้าเองครับ
ก้มกราบงามงาม ไปสามที
โอ้ย ไม่ได้เรื่องเลย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็
ทำไงดี
ก็ซัดกันเลยสิจะยืนอยู่ทำไมเล่า
เอาสิ
มาสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลยฆ่าไปเลย
มา
จะไม่ชอบมัน ฆ่าไปเลยนายระวังตัวเฮ้ย เหลืออีกตัวเหลืออีกตัว ไอ้นี่ท่าเยอะ ระวังครับนายท่านระวัง
สบายใจเดี๋ยวก็โดนฟันแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยไปเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เออ
โอ้ยตายยังลีลาอีก
ถูกแทง เสียงดัง สวบ
สวบอะไร สวบอะไร ฮะ มาเล่นละครร้องมาเล่นลิเกบ้าไหมเนี่ย ทำของพวกอีก็เสียเรื่องหมดตายไปแล้วนอนตายแบบนี้
ตายเลยไง
นอนตายไปเลยนะสวบ อื
โอ้
ม
โอ้
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายท่านลบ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 เหลือไอ้เตี้ยอีกตัว
ทำไม เฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่ไม่
โอ้โห
ไม่ต้องตาม
ทำไมล่ะนายท่าน
ถึงมันแบกหินหนีไปอ่ะตามตัวไม่ยากหรอกโธ่ก็เดี๋ยวไปตามหาโรงงานน้ำพริกในโย่งก็เจอโธ่เอ้ย
นี่นายท่านไปตามหาโรงงานน้ำพริกจะเจอได้ไงไอ้เจ้าของโรงงานน้ำพริกนอนตายดังซวบอยู่นี่ นู่นนั่นเจ้าของโรงงานลูกชิ้น
เอาเหรอ
แล้วจะทำไงต่อดีครับนายท่าน
กลับวังเขียว
ไปเรารีบกลับ
เดี๋ยวก่อน คือเพื่อนหญิงได้รับบาดเจ็บอ่ะแล้วสมิงสินทูบอกว่า นอนชักกระเดวกระเดวอยู่ที่ ชายป่าอยู่ข้างจอมปลวก
ไป
จะได้รีบไปช่วยเขาอีกคนนึง
กลับวังเขียวกันเฮ้ยก้าน
ขอรับ
แล้วนายนะ รีบไปช่วยผู้ชายคนนั้นอย่าให้ เป็นอันตรายได้เดี๋ยวฉันจะพาแม่นางนี้กลับไปที่วังเขียวก่อน
ได้ครับ
ฝากด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่นางรีบไปก่อนเถอะแต่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย อ้าวไอ้นี่ยังไม่สนิทนี่เมื่อกี้บอกเราอ้าวมัน โอ้โห ยังไม่สนิทนี่
โอ้โอ้ยอันนี้ตายจริง ตายเพราะปากนี่เองปะหมอ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดยกาแฟพลอยใสคอลลาเจน
ไหวไหมนะ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ทำใจดีๆไว้ ไม่เป็นอะไรมากหรอก เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
เอาตรงนี้มาตรงนี้ เออเจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บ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 
โอ๊ย
ระวังระวังนิดนึง
ก้าน เจ้ารีบพาองค์ดินไปรักษาแผลที่ข้างใน ส่วนแม่นางเดี๋ยวข้าดูแลอยู่ตรงนี้เอง
ได้ขอรับ ค่อยๆเดินนะ
ท่านดาบเอ๋ยประคองเอ๋ยน้องหญิง ส่วนการน้องเอ๋ยองดินน้องเอ๋ยที่บาดเจ็บ
ระวังนะก้าน
แผลอย่างนี้
เอ๋ย
เห็นที
เอ๋ย
ต้องถูกเย็บ สามสี่ ตะเข็บ ทั้งแขนขา
เจ้านาง รอข้าตรงนี้ จะกลัวไหม
ถามทำไม กลัวอะไร เจ้านายคะ
กลั ผี กลัวเหงา กลัวสายตา
รู้ว่า คิดอะไร ในใจนั้น
ไม่คิดอะไรเลย
นางเหนิม
เจ้าคะ
แกเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหม
โอ้โหชัดแจ๋วเลยเจ้าค่ะ เห็นแล้วหม่อมนวล มันยวนยั่ว เข้ามั่วยอมสวาด พิฆาตทาง
เอ็งใส่น้ำหอม ทำไมกันไม่น่าล่ะลูกฉัน เอ้ยเอ้ยเออเออเออ เออเออต้องหลงทาง จัดการใส่หัว ออกไปไปผูกที่รางรถไฟ อย่าให้ห่าง อย่ามัวบีบน้ำตา
บีบตา
ให้อ่างขนาง
หนิมจะผูกที่ชุมทาง บ้านพาชีกเงย
นี่ ทำอะไรอ่ะหยุดเดี๋ยวนี้นะ
อย่านะหนิม
ฉันจะลากโสเภณีสกปรกไปทิ้งอะสิ
เฮ้ยหยุดนะหนิม นั่นไม่ใช่
ทำไมจะไม่ใช่หน้าตามันไพร่ชัดชัด ถ้าเผื่อเป็นหน้าอย่างเจ้าเจ้าน่ะเป็นเจ้าหญิงแน่ๆ
เออ ไม่ใช่
เอ้า
เดี๋ยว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 
จะมาเดี๋ยวอะไรจะมาเอาใจทำไมนี่มันโสเภณี
บังอาจที่ตัวจริง เจ้าหญิงนะ เคารพกันนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้
นายของติ๊ดปลอดภัย นะคนดี
หยุดเดี๋ยวนี้นี่ใคร
ใส่หัวเลย
โปรดเถิดขอเธอ จะเกิดเรื่อง
เดี๋ยวท่านจะขุนเคืองเอ้ยเอ้ย อยู่เฉยเฉย
ข้าเป็นทาสเธอเจ้าหญิง จริงๆเลย
เอาอย่างเคยใส่หัวไป
หัวใครหัวใคร
เจ้า ที่แท้ เจ้าก็คือเจ้าหญิงเหรอ
ถูกต้อง ข้าคือเจ้าหญิงเอยาวดี คู่มั่นของท่าน
ชัยโย ชัยโยเจ้าหญิงไอ้การ
ครับ
ต่อไปนี้ข้าคงไม่ต้องใช้อัดประมูลนางแล้วชัยโย ชัยโย
นี่นายท่านแหมดีใจออกนอกหน้าเหลือเกินนะนี่ถ้าถึงขนาดนี้แล้วก็จัดพิธีอภิเษกกันเร็วๆเลยสิ
ใช่ใช่ใช่
จะอภิเษกได้ก็ต่อเมื่อเราตามหาท่านพี่ตันรวินจนพบเสียก่อน
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็
เอ้ยหยุด ไม่ต้อง เราจะต้องไปตามหาท่านพี่ตันรวินที่ตลาดโรงเกลือ
โอ้ยเอาอีก นี่ เอาอีกแล้วเหรอเจ้าหญิง
ถึงแม้สมิงสินทูจะตายไปแล้ว แต่คนของมันก็ยังมีอำนาจอยู่ บัลลังก์เชียงน้อยก็ยังตกอยู่ในอันตราย ดังนั้น เราจะต้องไปตามหาท่านพี่ต่อ
แล้วเราจะไปตามหามันยังไง
ร่วมมือกันดีมาก งานเนี้ย หญิงจะเป็นคนวางแผนเอง ท่านดาบ ก็ปลอมตัวเป็นติ๊ด ส่วนติ๊ด ก็ปลอมตัวเป็นอองดิน อองดิน เป็นหญิง
ไปทั่วสมองแล้ว
วาดเป็นหนิม หนิมเป็นหม่อม หม่อมเป็นดาบ ดาบเป็นติ๊ด ติ๊ดเป็นหญิง หญิงเป็นหม่อมอุ้ยยุง เอ้า ไปกันหมดเลย แล้วหญิงจะปลอมตัวเป็นใครล่ะกลับมาก่อน